ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับผม ไปเที่ยวถ้ำตะโคบินะครับ ดูก่อนว่าเขาเปิดหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะครับออกมาจากอุ้มผางไปเส้นทาง นะครับน้ำตกทีลอซู เหมือนเดิมนะครับผม แต่ออกจากอุ้มผางไปถึงถ้ำตะโคบินี่ก็น่าจะมาตกประมาณเจ็ดกิโลนะครับ จากตัวอุ้มผางไปนะครับประมาณเจ็ดกิโลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แม่กลองนะครับ นะครับเส้นทางมาระหว่างทางเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนครับผม เติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปนะครับ วันนี้วันชิวๆพักผ่อนนิดนึงนะครับ การเดินทางก็ ง่ายหน่อยสะดวกหน่อยนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราได้เดินทางกันต่อครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงปากทางเข้านะครับ วนอุทยานนะครับถ้ำตะโคบินะครับผม นะครับเนี่ยอยู่ข้างหลังนี่ครับผม นะอาจจะ ครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไป เที่ยวข้างในไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ นี่จะเป็นเส้นทางที่เราจะเข้าไปถ้ำตะโคบินะครับผม นี่อันนี้เข้าไปเข้าไปอีกเท่าไหร่กี่กิโลประมาณสักกิโลหนึ่งได้มั้งครับผมไม่มั่นใจนะครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะเข้าไป ครับผม นะครับทางเข้ามาก็ตกประมาณอยู่ประมาณสองร้อยเมตรครับผมจะถึงนะครับถ้ำนะครับจากปากทางนะครับตอนแรกบอกว่าห้าร้อยไอ้หนึ่งกิโลไม่ใช่นะครับ นะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยเมตรเราขี่รถเลี้ยวเข้ามาก็ เจอนะครับ จุดที่เราต้องจอดรถแล้วก็สอบถาม ของพนักงานเขาดูนะครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องเดินเข้าไปเยี่ยม นี่ครับ วนอุทยานถ้ำตะโคบินะครับ เห็นก็บอกว่านะครับที่นี่ก็จะเป็น ถ้ำที่ยาวที่สุด นะครับเฉพาะโดยโซนทางภาคตะวันออกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งในพื้นที่ วนอุทยานนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไง นะครับ นะครับเป็นถ้ำข้างใน นะครับ เมื่อประมาณ ปี สี่สิบถึงสี่สิบสองเนี่ยครับ พอดีผมได้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่แต่ก่อนก็ยังไม่มีการพัฒนาขนาดนี้ความเจริญยังไม่มีนะครับ ผมจำได้ว่าผมได้ข้อมูลมานะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ผมได้ข้อมูลมาว่า แต่ก่อนช่วง พฤษภาธมิฬหรืออะไรสักอย่างช่วง อย่างน้อยประมาณตกสามสิบกว่าปีมาแล้วครับ นะครับ มันก็ ที่กลุ่มนักศึกษานะครับ ต้องหนีตายมา กลุ่มพี่แอดคาราบาวครับของวงคาราบาวอ่าประมาณนั้นนะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ต้องหนีมากบดานอยู่ที่นี่ครับถ้ำตะโคบิหรือที่แถวๆอุ้มผางนะครับ เขาจะหนีมากบดานที่นี่แบบก็หนีตำรวจทหารว่างั้นเถอะครับ อันนั้นอันนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นเขาพูดแล้วเล่าต่อๆกันมา ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปชมดีกว่า ว่ามันสวยขนาดไหน เนี่ยปากทางเข้าครับผม นะครับ เป็นหุบเขาที่ไม่สูงนะครับ เป็นเขาลูกที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับ หรือว่าเราอยู่พื้นที่สูงหรือเปล่า เราเราก็เลยไม่รู้ว่ามัน ความสูงระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ โหมืดอย่างนี้ใครจะเข้าไปได้ครับ ไม่ได้เอาหัวไฟมาเลย เขาไม่ได้ทำไฟไว้ให้ มืดนะครับ มืดมืด นะครับหินหินย้อย ครับนี่ก็จะเป็นถ้ำตะคุบินะครับ ประวัติความเป็นมาก็ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่มาเที่ยวเลยครับผมไม่ได้ลงข้อมูลเท่าไหร่ครับ ก็เห็นเขาบอกว่ามันเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดนะครับ ทางโซนทั้งภาคตะวันออกนะ ประมาณนั้นนะครับ ผมอ่านข้อมูลมาเมื่อกี้เราไม่มีอะไรหรอกนะครับ แล้วก็เคยพูดให้ฟังอย่างกลุ่มพี่แอดก็มาหลบ นะครับ อยู่โซนนี้ เห็นก็พูดกันนะครับ นะครับ ไม่ดูเมื่อกี้เข้าไปก็มืดคนเดียวด้วยครับตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะครับคนเดียวคนเดียว มืดตึ๊บเลยนะครับ เนี่ยให้ดูความงามนะครับ รอบข้างสวยครับสวยครับ ใครว่างยังไงก็ถ้าเข้ามาเที่ยวอุ้มผางก็ การเดินทางมาสะดวกครับเป็นถนน ถนนดำนะครับถนนลาดยางเลยเข้ามานะครับประมาณเจ็ดกิโลจากตัวอุ้มผางมานี่นะครับ สวยครับสวย ถ้ามีโอกาสเอาหัวไฟมาด้วยนะครับ มาส่องเข้าไปข้างใน ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ครับนี่ก็จะเป็นถ้ำตะโคบินะครับ ประวัติความเป็นมาก็ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่มาเที่ยวเลยครับผมไม่ได้ลงข้อมูลเท่าไหร่ครับ ก็เห็นก็บอกว่ามันเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดนะครับ ทางโซนทั้งภาคตะวันออกนะประมาณนั้นนะครับ ผมอ่านข้อมูลมาเมื่อกี้เราไม่มีอะไรหรอกนะครับ แล้วก็เคยพูดให้ฟังอย่างกลุ่มพี่แอดก็มาหลบ นะครับ อยู่โซนนี้ เห็นก็พูดกันนะครับ นะครับ ไม่ดูเมื่อกี้เข้าไปก็มืดคนเดียวด้วยครับตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะครับคนเดียวคนเดียว มืดตึ๊บเลยนะครับ เนี่ยให้ดูความงามนะครับ รอบข้างสวยครับสวยครับ ใครว่างยังไงก็ถ้าเข้ามาเที่ยวอุ้มผางก็ การเดินทางมาสะดวกครับเป็นถนน ถนนดำนะครับถนนลาดยางเลยเข้ามานะครับประมาณเจ็ดกิโลจากตัวอุ้มผางมานี่นะครับ สวยครับสวย ถ้ามีโอกาสเอาหัวไฟมาด้วยนะครับ มาส่องเข้าไปข้างใน ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม